ถ่ายรูปถ่ายรูปเหมือนเป็นสายตรวจมาสืบราชการ
ว่าไง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องใหม่สวัสดีครับคุณแม่
แบบหน้าร้านแบบแจ๊ะแจ๊ะ
มาคนเดียวพี่วิน
ใช่
กดสองให้ค้างเอาไว้มันจะแน่นขึ้น
ค่ะ
สองนั่นแหละ
เออ
มันจะเป็นกดค้างจังหวะเดียว นี่ตัวมาใหม่ เนี่ยเข้าแผงเข้าคอเลย เห็นจากกันเลยเขาปะ
ยี
เนี่ยตัวตัวที่มันน่อนแผ่อย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวตรงนี้โอ้โห
ใช่
กดงับปกติใช่ไหม
กดงานปกติมันต้องกดจังหวะสอง
เฮ้ย นี่พี่กวินได้แล้วครับผมตู้ใหม่เลย
เฮ้ยได้แล้ว
ใช่แม่
ใจเย็นเด้อ
โอ้โห อี
เฮ้ย
มัน
มาแล้ว
โอ้โหต้องเคลียร์ขนาดนี้มันต้องมาดิครับเย่ โอ้โอ้โอ้
ซื้อมาฝาก สี่วิไงทำเรื่อง
เออ เย่สีน้ำตาล
พี่กวิน
จ๋า
โอ้อะมีหกสิบสามเหรียญโอใช้กับปิกาจูไปยี่สิบห้าเหรียญโอก็มีสาม
เย่
ได้เลยยอด
นี่ไง
ไปหาครบรอบสองตัว
เย่ พี่บอยเล่นอยู่ไหนใช่เสียงพี่บอยไหม
ลงคลิปเลย
อืม
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดล่าสุด
ทำได้ไงนะพี่กวิน เอ้ย
แล้วพอพอตอนได้นะ ไปเอาตัวไกลมันจะฟินมากเอ้ยโอ
เฮ้ย นี่ไงก่อ้นล่อ
ย
อุ้ยพอดีพอดีพอดี
เฮ้ยเข้า เข้า
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอยาอยาอยา
ไอ้ เออสรุปไม่ต้องแทง
เย้
แทงเมื่อกี้มันแทงเข้าไปไม่ใช่เหรอพี่กวิน
ได้ใช่แทงนิดนึง
แทงเข้าไป
อ่าเดี๋ยวคนรู้สูตรมาเต็มเลย
Premiumดอ จ้า
Yes เฮ้ยเอา